สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นั้นคณิตสกิดต่อมนะครับมีสาระในส่วนของการพิจารณานะครับแล้วก็วิเคราะห์ในส่วนของข้อสอบภาคกนะครับมาฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านใน YouTube ได้ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นั้นสิ่งที่ผมจะนำมาพูดคุยก็คือในส่วนของภาคกครับมีพี่น้องเพื่อนครูแล้วก็ว่าที่ครูผู้ช่วยหลายๆท่านนะครับได้ inbox สอบถามเข้ามาว่าในส่วนของข้อสอบภาคกนั้นนะครับวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของ รูปธรรมนามธรรมหรือเชิงปริมาณนะครับที่เป็นลักษณะของการคิดวิเคราะห์ในส่วนของภาคแรกตรงนี้นะครับมันมีลักษณะหรือออกข้อสอบในลักษณะใดวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจขยายความให้ทุกท่านได้เห็นภาพอาจจะไม่ครบถ้วน 100% นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ผมนั้นได้มีประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นจากทางอาจารย์ที่ผมนับถือแล้วก็ท่านได้ติว เนื้อหานี้นะครับให้กับนักศึกษามาหลายๆส่วนนะครับจึงอยากจะนำมาเสนอแล้วก็มีเอกสารให้คุณครูได้ดาวน์ลิงก์นะครับแปะไว้ที่บริเวณใต้คลิปให้คุณครูได้ไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับสิ่งที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับครูครับว่าด้วยเรื่องของ การสอบในภาคกนะครับที่กำลังจะมาถึงในเดือนกรกฎาคมนี้นะภาคกนั้นนะครับเป็นการสอบความรู้ความสามารถทั่วไปมีทั้งหมด200คะแนนใช่ไหมครับครูครับตัวนี้คุณครูทราบดีอยู่แล้วแหละแต่ประเด็นก็คือว่ามันแบ่งออกเป็น2ส่วนครับโซนที่1ผมใช้สีเขียวแล้วกันเนาะว่าด้วยเรื่องของความสามารถในการคิดวิเคราะห์ตรงนี้ครับคะแนนเต็ม100ซึ่งคะแนนเต็ม100ตรงนี้นะครับก็จะว่าในส่วนของส่วนที่1ครับก็คือการคิดเชิงภาษาตัวที่2ก็คือการคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือการคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณ อีก2ส่วนนะครับตรงนี้ในสีเขียวตัวนี้ก็คือ100คะแนนนะครับ100คะแนนก็จะเป็นตัวนี้ในส่วนที่2ก็จะว่าด้วยเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษตรงนี้ก็อีก50คะแนนตัวสุดท้ายครับก็คือตัวที่3ก็คือความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีอีกจำนวน50คะแนน วันนี้สิ่งที่ผมจะนำมาเสนอนั้นจะโฟกัสไปที่ตัวส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับเนื่องจากมีสมาชิกหลายท่านสอบถามเข้ามาแน่นอนว่าตัวแรกนะครับการคิดวิเคราะห์เชิงภาษานั้นก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิชาภาษาไทยเป็นหลักนั่นแหละที่เราพอเข้าใจตรงกันอยู่นะครับแต่ว่าความเข้าใจคลาดเคลื่อนมันจะมาอยู่ที่บริเวณที่พูดถึงการคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมแล้วก็การคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณว่าส่วนนี้นั้นเกี่ยวข้องกับเนื้อหาหรือลักษณะข้อสอบที่เป็นแบบใด เรียนคุณครูแบบนี้นะครับในส่วนนี้ถ้าเราลองอ่านวิเคราะห์ให้ดีจะพบว่านะครับการคิดวิเคราะห์หาความสัมพันธ์การคิดหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงคำข้อความหรือรูปภาพนะครับตลอดจน หาข้อสรุปอย่างสมเหตุสมผลจากข้อความสัญลักษณ์รูปภาพสถานการณ์หรือแบบจำลองต่างๆตัวนี้เป็นส่วนของนามธรรมเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับแล้วก็มีการแบ่งให้คุณครูได้เห็นภาพชัดเจนว่าในแต่ละส่วนตัวนี้เนื้อหาไหนที่มันเกี่ยวข้องหรือที่มันผูกกับตัวเนื้อหาตัวนี้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่3นี้ว่าด้วยเรื่องของการคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณตัวนี้จะว่าด้วยเรื่องของความเข้าใจความคิดรวบยอดและการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นการเปรียบเทียบวิเคราะห์ปริมาณตลอดจนการประเมินความพอเพียงของข้อมูล ในส่วนนี้นั้นนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับมาให้คุณครูทุกท่านนะครับได้ติดตามกันดังต่อไปนี้ครับ ตัวนี้นะครับในส่วนที่คุณครูเห็นอยู่ตรงนี้นั้นเป็นสิ่งที่ท่านดร.โสจิวัฒน์เสริฐศรีนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของผมที่ผมเคารพมากได้ใช้เป็นเอกสารในการติวสอบครูผู้ช่วยให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับซึ่งก็ได้ติวในส่วนที่เป็นตัววิเคราะห์เชิงนามธรรมกับเชิงปริมาณนะครับซึ่ง2ตัวนี้นั้นท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์ไว้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าท่านอาจารย์วิเคราะห์ในส่วนไหนไว้ยังไงนะครับอันดับแรกนั้นท่านก็ได้เริ่มในส่วนของการวิเคราะห์นะครับเชิงนามธรรมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาอธิบายไว้ตัวในตัวของตัวชี้วัดถูกต้องไหมครับทีนี้ท่านอาจารย์นะครับได้เอามาแบ่งเป็น2ส่วนตามที่สไลด์ที่ผมได้ให้คุณครูท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของส่วนที่1ครับก็คือการคิดวิเคราะห์เชิงธรรมนามธรรมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไฮไลท์เป็นสีชมพูไว้ก่อน การวิเคราะห์เชิงนามธรรมในส่วนนี้นั้นอาจารย์ได้ให้ข้อหมายหรือข้อมูลไว้ว่าเราจะไปศึกษาในส่วนของเงื่อนไขสัญลักษณ์การวิเคราะห์ข้อมูลเพียงพอก็คือการพิจารณาสดมครับแล้วก็ในส่วนนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของตรรกศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุผลความสมเหตุสมผลต่างๆนั่นเอง ตรงนี้นะครับน่าจะพอทำให้คุณครูหลายๆท่านหรือผู้ที่จะเข้าสอบได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าคำว่านามธรรมตัวนี้การวิเคราะห์เชิงนามธรรมนั้นจะว่าด้วยเรื่องหลักๆอยู่ทั้งหมด3ส่วนนี้นะครับจะได้ไปดูว่าหนังสือหรือเอกสารที่คุณครูมีนั้นนะครับคุณครูได้พิจารณาในส่วนนี้ไปบ้างหรือยัง อีกส่วนหนึ่งครับนั่นก็คือส่วนที่2ครับสีเขียวตัวนี้ผมไฮไลท์ไว้ตัวนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของการคิดวิเคราะห์เชิงปริมาณอันนี้ก็คงจะมองให้อยู่ในลักษณะของวิชาคณิตศาสตร์หรือภาคกปกติที่เราเห็นกันก็คือเป็นลักษณะของการติว คณิตภาคกเป็นหลักนั่นเองนะครับจะมีเรื่องใดบ้างว่าด้วยเรื่องของการดำเนินการแบบ operation ตัวนี้ก็เป็นลักษณะ3ทำเครื่องหมายแบบนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ทำเครื่องหมายกับตัวนี้แล้วได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นการหาเหตุผลและสรุปสุดท้ายว่าถ้า8ทำเครื่องหมายแบบนี้กับตัวนี้แล้วมีค่าเท่าไหร่อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของ operation อนุกรมอันนี้คุณครูน่าจะพอคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับตามด้วยตัวสุดท้ายก็คือคณิตศาสตร์พื้นฐานว่าด้วยเรื่องของพื้นฐานทางเลขาคณิตนะครับเลขคณิตสถิติความน่าจะเป็นการหาเปอร์เซ็นต์เศษส่วนพีชคณิตเลขาคณิตแล้วก็ความพอเพียงของข้อมูลส่วนนี้เป็นส่วนที่คุณครูท่านนะครับท่านอาจารย์ดร.สุจิวัฒน์นั้นได้อธิบายไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ท่านได้มีเอกสารนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ให้ผมนั้นอนุญาตให้ผมนำมาเผยแพร่ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยจึงนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปยังไงไปหาดาวน์โหลดติดตามกันได้เนาะคุณครูเนาะ แต่ในส่วนนี้นะครับผมจึงอยากจะนำเสนออีกส่วนหนึ่งที่เป็นเอกสารที่ผมนั้นได้ทำเป็นตัวอย่างนะครับนำมาเสนอให้คุณครูเผื่อเป็นทางเลือกให้กับคุณครูหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของข้อสอบนะครับเป็นลักษณะของการตะลุยข้อสอบ500ข้อนะครับที่ผมได้รวบรวมเรียบเรียงให้กับคุณครูทุกท่านได้เห็นภาพนะครับซึ่งในส่วนนี้นั้นจะเป็นข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามารถทั่วไปทางด้านคณิตศาสตร์รวมถึงเหตุผลที่ได้อธิบายให้คุณครูทุกท่านได้เห็นในสไลด์ที่ผ่านมานะครับตัวนี้นั้นสามารถที่จะใช้ในการสอบสพฐของเราที่เรากำลังจะสอบตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสอบได้ทุกสังกัดนะครับเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของข้อสอบที่นำเอาข้อสอบเก่าหรือแนวข้อสอบต่างๆที่เคยออกข้อสอบไม่ว่าจะเป็นของ สนามสอบทั้งหลายนะครับได้นำมารวบรวมให้คุณครูทุกท่านได้เห็นกันนะครับทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับในรายละเอียดนะครับผมได้ทำเป็นสารบัญนะครับให้คุณครูได้ศึกษาล่วงหน้านะครับนั่นก็คือในส่วนที่ผมคิดว่าจะเป็นตัวที่จะออกข้อสอบหรือเก็งไว้ให้คุณครูทุกท่านได้เห็นนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดในเล่มนี้นะครับทั้ง 27 EP นะครับหรือ 27 หัวข้อที่ได้นำมาเสนอคุณครูนี้ก็จะรวมเป็นทั้งหมด 500 ข้อนะครับว่าด้วยเรื่องของ EP แรกนะครับว่าด้วยเรื่องของการคำนวณขาสัตว์หัวสัตว์ซึ่งเป็นข้อสอบที่ออกอยู่ประจำตามมาด้วยการแจกบัตรอวยพรการสัมผัสมือนะครับการปักเสาตัวนี้ตามมาด้วยการคำนวณอายุเหรียญแล้วก็สแตมป์ แล้วก็หัวข้อที่ออกนะครับตัวนี้สำคัญเลยก็คือเรื่องของอนุกรม ตามมาด้วยเลขยกกำลังแล้วก็การหารากแล้วก็พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของแบบรูป นะครับการแก้สมการค่าสมบูรณ์หรมครน การหาการคำนวณร้อยละเปอร์เซ็นต์ครับมีเรื่องของเส้นรอบวงเส้นทแยงมุมด้วยแล้วก็มีเรื่องของของผสมตัวนี้ก็เป็นลักษณะของแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตามมาเรื่องของเศษส่วนและการดำเนินการนะครับพื้นที่เรขาคณิตตัวนี้สำคัญ บัญญัติไตรยางศ์ก็สำคัญเช่นกันถูกต้องไหมครับออกข้อสอบอยู่เป็นประจำจากนั้นก็จะมีเรื่องของความน่าจะเป็นที่แทรกไว้ให้เพิ่มเติมตามมาด้วยเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์อัตราส่วนสัดส่วนสถิติและค่ากลางของข้อมูล Operation เห็นไหมครับตัวนี้นั้นเป็นข้อสอบที่ผมได้รวบรวมแล้วก็ได้สอดคล้องสัมพันธ์กับตัวที่ได้นำเสนอคุณครูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสดมตัวนี้ที่ชัดเจนการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ตัวนี้นะครับอันนี้ดักแนวกพไว้แล้วก็จะมีเงื่อนไขทางภาษาสัญลักษณ์เห็นไหมครับตรรกศาสตร์การวิเคราะห์ตารางตัวนี้นั้นล้วนเป็นสิ่งที่ผมได้เตรียมไว้นะครับให้มันสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่กำลังจะออกข้อสอบอยู่ในปีนี้นะครับก็มีทั้งหมด 27 EP นะครับโดยที่ในแต่ละ EP นั้นนะครับก็จะมี ข้อสอบอยู่2ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ครับ นั่นก็คือจะว่าด้วยเรื่องของมีลักษณะข้อสอบ แล้วก็ให้คุณครูได้เห็นมีพื้นที่นะครับ ให้คุณครูได้เอาไว้สำหรับในการทดหรือคิดคำนวณนะครับ โดยถ้าเป็นข้อสอบที่เคยออกข้อสอบไปก็จะมีการวงเล็บให้คุณครูได้เห็นภาพ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะไม่ได้นำมาให้คุณครูได้ดูทั้งหมด 500 ข้อนะครับ เป็นลักษณะตัวอย่างที่ให้คุณครูได้เห็นเพิ่มเติมนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบ ก็จะมีข้อสอบที่ให้คุณครูได้ฝึกทำนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ว่ากันไปนะครับ EP ที่ 6 EP ที่ 7 ก็อันนี้เป็นตัว EP ที่ผมได้สรุปให้คุณครูเห็นภาพนะครับ เป็นการตัดตอนมาเนาะอยากให้คุณครูได้เห็นภาพซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 20 EP อันนี้ในส่วนนี้นะฮะ จะมีทั้งหมด 20 EP ที่เอามาให้คุณครูได้เห็นภาพเฉยๆ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเป็นในเล่มจะมีทั้งหมด 27 EP เนาะอันนี้ฝากให้คุณครูได้เอาไปพิจารณานะครับเผื่อคุณครูท่านใดสนใจ ส่วนนี้จะเป็นตัวของการเฉลยคำตอบนะครับ ก็จะเป็นตัวคำตอบที่เป็นเฉลยในเล่มเป็นสี ตัวนี้ก็จะมีแนวข้อสอบต่างๆ ให้คุณครูเห็นแล้วก็จะมีวิธีการคิดนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการคิดที่เป็นหลักการคิดทางคณิตศาสตร์โดยตรง แล้วก็ เป็นลักษณะของวิธีคิดที่คุณครูหลายท่านที่อาจจะไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์นะครับ หรือไม่ได้ชอบทางคณิตศาสตร์ ผมก็จะมีการลักษณะอธิบายที่เป็นลักษณะเข้าใจง่ายๆ หรือเป็นเทคนิคเพิ่มเติมที่ไม่ต้องใช้คณิตศาสตร์มากนัก เช่นการสุ่มเลือกตัวเลือกมาแทนค่าอะไรเงี้ยนะครับนั้นตัวนี้ก็จะมีแนะนำคุณครูไว้ให้เห็นภาพ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเฉลยอธิบายละเอียดแล้วก็มีสูตรนะครับ มีเทคนิคบางอย่างครับการวาดภาพให้เห็น แล้วก็มีลักษณะของการอธิบายให้คุณครูสามารถที่จะนำไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเอง อันนี้ก็เป็นเอกสารที่อยู่ในตัวฉบับ 500 ข้อตัวนี้นะครับ ก็อยากจะฝากให้คุณครูทุกท่านนะครับ ได้พิจารณาแล้วก็ได้เห็นว่าตัวนี้นั้นถือว่ามีความสำคัญเนาะยังไงถ้าคุณครูท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองไปติดตามกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับ เป็นลักษณะของตัวเพจที่ให้คุณครูได้ติดต่อ ถ้าใครสนใจยังไงฝากติดต่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็เข้าไปคุยกันที่ inbox ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันไว้ด้วยนะครับ วันนี้คณิตสกิดต่อมต้องลาไปก่อนขอบคุณ และสวัสดีครับ